วันนี้เราจะมาเป็นคลิปนะคะหนึ่งวันกับการติ่งศิลปินและ วันนี้จะบอกว่านี่ทุกคนดู กล่องนี่เราสั่งของนะคะ แล้วก็มาส่งที่นี่เราสั่งนะคะเป็นเซตของก็คือหวังอี้ป๋อเนี่ยเขามีหนังเรื่อง Hidden Blade ใช่ไหมคะแล้วก็จะมี gift set ต่างๆเนี่ยเนี่ยวันนี้วันนี้วันนี้เออแล้วเราก็นะนี่ gift set gift set เราก็ได้สั่งไปหนึ่งเซตนะเซตที่เราสั่งคือเซต C ที่มีเสื้อด้วยเออว่าจะใส่นะคะไปดูหนังหวังอี้ป๋ออ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในเนี่ยนะคะจะตรงปกกับที่เราสั่งมาหรือเปล่าอ่ะนะมา เปิดดูกันค่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ แกะนะคะ เอาละทุกคนนาทีระทึกนาทีระทึกอันนี้ของแกะโอเคนาทีระทึกแล้ว แน่แน่แน่ ดูกันไปพร้อมกันค่ะของที่เราสั่งมานะคะ ลิขสิทธิ์แท้จากหนังเรื่อง Hidden Blade นะคะที่มาส่งหนึ่งสองสามสี่ นี่โอ้ยกรี๊ดก่อนได้ไหมกรี๊ดกรี๊ดก่อนได้ไหมอะดู นี่ อะไรอะโปสเตอร์แน่ๆอะ ถามเหมือนไม่รู้นะจริงก็รู้นะเซ็ตเขาก็มีอะไรบ้างนี่ เสื้อจ้าเสื้อเสื้อเสื้อทุกคนเสื้อเดี๋ยวเรามาถอดดูเสื้อว่าเสื้อเป็นยังไงบ้างนะแล้วนี่อะไรอีก โอ้ยโอ้ยกระเป๋าอีกมีทั้งเสื้อมีทั้งกระเป๋าเลยดูเธอเธอเธอดู นี่ ว้าวใส่เอฟเฟกต์เลยนะเสียงว้าวเลยนะ น่ารักอ่ะเดี๋ยวเอาไปใส่กรอบเลยนะติดไว้บนหัวนอนเลยไหมความติ่งของเรานี้ นี่ นี่คืออะไร Ticket card เห็นไหมรวมนักแสดงนะคะในเรื่อง Hidden Blade นะคะโคตรคมพยัคฆ์อันนี้ก็คือข้างหลังข้างหน้าเออแล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นตัวโปสการ์ดค่ะหวังอี้ป๋อเลยหล่อๆถือแก้วไปสิคะถือแก้วแบบแก้วมะตูมแหละใส่น้ำมะตูมหล่อๆแหละแก้วเก๊กฮวยอะไรอย่างงี้น่ารักเชียว ประมาณนี้ค่ะ นี่มาแล้วจ้าอาจจะใหญ่ไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรเราเป็นคนที่ชอบใส่เสื้อผ้า oversize อยู่แล้วอันนี้ดูข้างหลังฟึ๊บนี่ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูนะว่าใส่ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างกับเสื้อที่เราได้มา ทุกคนตอนนี้นะคะนี่เราอยู่ที่ไหนตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะแล้วก็เราเนี่ยจะมาดูหนังอูหมิงหรือ Hidden Blade นะคะนี่ใส่เสื้อมาด้วยนี่เป็นไงล่ะ แต่ระหว่างรอไปที่ตุ๊กตามานะนี่ได้มาตัวหนึ่ง ไม่ต้องถามนะว่าหมดไปเท่าไหร่แค่ได้มาก็ดีใจแล้วโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะมาดูหนังของอี้ป๋อนะคะวันนี้ได้เป็นวันเสาร์ที่หกและหนังก็ใกล้จะลาโรงแล้วเนาะก็จะมีแค่รอบเดียวนะคะก็คือตอนทุ่มยี่สิบแล้วเราก็ได้ตั๋วมาแล้วทีเดียว อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่เราเอ่อโบกี้ได้มาดูนะคะเพราะก่อนหน้านี้เนี่ยหนังเข้าเมื่อวันที่ยี่สิบเนี่ยเมษาเราก็ดูไปแล้วรอบหนึ่งเป็นรอบภาคไทยแต่วันนี้เนี่ยจะเป็นรอบของซาวแท็กนะคะโอเคเราจะได้อรรถรสทั้งสองอย่างเนอะแล้วเดี๋ยวออกมาความรู้สึกไงเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะไปแล้ว เอาน้องไปนั่งดูเป็นเพื่อนด้วยในโรง
博电影《无名》即将于泰国上映，非常感谢泰国的影迷朋友对《无名》的支持，也希望大家能喜欢这部作品。我们戏院见。
แล้วนะคะหนังจบแล้วตอนนี้เราก็จะ ออกจากโรงแล้วนะคะเห็นไหมได้ยินเสียงเพลงอี้ป๋ออยู่เห็นไหม ไปแล้ว จบแล้วนะคะอูหมิง สนุกมากรอบสองก็ยังสนุกอยู่นะทุกคนแล้วก็ เออมันเป็นซาวแท็กมันก็สนุกเนอะ สนุกคนละแบบกับภาคไทยโอเคงั้นวันนี้ไปแล้วบ๊ายบายเอานี่มาดูด้วยนี่นี่นี่ นะคะวันนี้วันที่ ยี่สิบ เมษายนนะคะเป็นวันแรกของการเข้าโรงสำหรับหนัง Hidden Blade นะคะหนังที่อี้ป๋อเล่นและนี่ค่ะนี่ตั๋วหนังนะคะที่นั่งที่ บี แปด โอ้ยเราชอบที่นั่งมากเลย บี แปด แปดต่อหรือเปล่านี่ค่ะวันนี้เราไปให้กำลังใจอี้ป๋อในโรงหนังกันค่ะ